เฮ้ยเหมือนเขาจะตื่นแล้วนะเขาหัวเราะแล้วนะ
ตอนนี้
นี่ไงตื่นแล้ว ตื่นแล้ว กระเพาะอาหารไว้ให้
สวัสดีครับเพื่อน
เอ้าพี่ปลื้มทำอะไรอะครับ ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อนเสียงอะไรน่ากลัวจังเลย
เสียงเอเลี่ยนครับ
เสียงเอเลี่ยนเอ้ยมีสองเสียงเลยเหรอ
ใช่มีสองเพลง
โอ้เอาปิดเพลงปิดเพลง
วันนี้ได้พบกับเอเลี่ยน
เอเลี่ยนที่ไหนครับ
เอเลี่ยนของเล่น
เอเลี่ยนของเล่นหรือว่าร่างกายมนุษย์ วันนี้พี่ปลื้มมาทำอะไรเนี่ยหูอะไรชิ้นส่วนอะไรเต็มไปหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นหมอรักษาเอเลี่ยน
รอจะทำเป็นไหมนะวันนี้เราก็เลยมาเล่นเกมกันซะหน่อยนี่คือชิ้นส่วนเอเลี่ยนทั้งหมดพี่ปลื้มต้องประกอบให้เป็นเอเลี่ยนหนึ่งตัว และพี่ปลื้มต้องสุ่มการ์ดจากในนี้ แล้วประกอบเข้าไปข้างใน
เอา อันน่ะเอาการ์ดไหนก็ได้ใช่ไหม
เลือกแล้วก็ประกอบตามชิ้นนั้นๆเลย
เอานี้
ดูซิได้อะไร อะไรครับ อะไรอะหัวใจ
หัวใจ
หัวใจอยู่ตรงไหน
หัวใจอยู่
เอาเปิดเพลงไหม
ไม่เอาเพลงนี้
โอ้เพลงนี้น่ากลัวน่ากลัว ดูสิพี่ปลื้มจะทำได้หรือเปล่า
มือดีกว่ามือดีกว่า
มือดีกว่ามือดีกว่า หัวใจอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเฮ้ยอันนั้นไม่ใช่หัวใจ
นี่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
อันนี้มันไม่ใช่หัวใจอันนี้น่าจะเป็นตับหัวใจอยู่นี่
อ้าว
หัวใจอยู่นั่น ระวังอย่าให้เขาตื่นดิอาจจะเป็นอันตรายต่อเราได้นะ การ์ดต่อไป ไหนขอดูหน่อยอะไร
โหย
ปอดปอดด้านอะไร
ใช่
ปอดด้านขวา
ขวานี่
ปอดด้านขวาเนาะ ด้านขวาด้านขวา
นี่ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผิดทาง
โอ้ยเขาไม่ตื่นเลยดีมาก เฮ้ยเหมือนเขาจะตื่นแล้วนะเขาหัวเราะแล้วนะ ได้สองอย่างแล้วได้สองอย่างแล้ว มันหัวเราะแล้วเนาะ ระวังระวัง
ฮะ
อะไร พี่ปลื้มจับการ์ดได้อะไร
ฮะ ป้อนอาหาร
ไหน
เนี่ย
เอ้าพี่ปลื้มได้กระเพาะอาหารนี่นะ กระเพาะอาหารอยู่ตรงไหนเขามีตัวอย่างอยู่แล้วนะ
นี่
เอาระวังระวังเขาตื่นนะ เดี๋ยวไปปลุกให้เขาตื่นนะเขาตื่นมาเขาจะมีชีวิตเลยนะ เฮ้ยหัวเราะอีกแล้ว
มาใจนั่นน่ะ
เงียบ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 อย่าให้เขาตื่น ดูรูปตัวอย่างดูรูปตัวอย่าง รูปตัวอย่างอยู่นี่
ถ้าเจอหน้ากากมันจะเขาจะหลุดเลย
ได้ยัง ใช่ เขาสามารถตื่นได้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆยังไม่เห็นตอนเขาตื่นใช่ไหม ไหนอะไม่เห็นตื่นเลย ไหนไม่เห็นตื่นเลย ไม่ตื่นไม่ตื่น
ตอนที่
นี่ไงตื่นแล้ว ตื่นแล้ว เจ้าเอเลี่ยนตื่นแล้วทำไงถึงจะตื่นพี่ปื้มนี่มันต้องไปโดนอะไรสักแห่งหนึ่งทำให้เอเลี่ยนตัวนี้ตื่นได้ นี่ไงนี่ไงตื่นแล้วตื่นอีกแล้ว ปื้มอย่าไปปลุกเขาบ่อย
โอเค
กระเพาะปัสสาวะครับมากระเพาะปัสสาวะอยู่ไหนนี่นี่นี่กระเพาะปัสสาวะชิ้นเล็กๆอย่างนี้เลย
นี่
อยู่ข้างใต้สุดเลย นี่นี่นี่เข้าแล้วเข้าแล้ว ดูนะเย้กระเพาะปัสสาวะเราเข้าไปแล้ว
พอแล้ว
เอาอะไรต่อไปดี
ไม่เอาไม่เอา
อะไรอะมีเลือกก่อนด้วยเหรอ
นี่
อะไรดี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
ได้อะไรครับ
ย
ได้แขนกับหัว ได้แขนข้างขวาใส่เลยข้างขวา ห้ามตื่นนะห้ามตื่นนะ โอเคผ่าน
อุ้ย
ขาซ้าย
ขาช้ายเพื่อนๆว้าว
ขาน่าจะง่ายที่สุดเลย แต่อย่าให้เขาตื่นนะถึงจะง่ายก็อย่าให้เขาตื่นนะ
อ้าว
โอเค
ไฟดับ
ผ่าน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 
เมื่อกี้เพลงดับเลย
ผ่าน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 
เอาอันนี้ฮะขี้โคง
ไหน ซี่โครงซี่โครงซี่โครงอยู่ข้างนอกสุดเลย
นี่
ซี่โครงอยู่ข้างบน เฮ้ยชิ้นอื่นร่วงไปแล้วช่างมัน เราจอดเน้นแต่ซี่โครงกับฟังกับฟังกับฟัง กับฟังซี่โครง อ้าว ข้างบนเสียบให้รูตรง
โอเค
เย้ ไม่ร้องเลยอ่ะ ตับครับกระเพาะอาหารไว้ให้
ปับ
ตื่นอีกแล้ว เอา พี่ปื้มทำได้แล้วเย้
ขา ข้างซ้าย
ไหนโอเคขาข้างซ้ายเอาใส่ขาข้างซ้ายไปเลยเย้ผ่าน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  บอกแล้วค่ะชิ้นส่วนภายนอกก็ง่าย
เอา
อะไรอะถุงน้ำดีหรือเปล่า
ถุงน้ำดี
ใส่เลย
ถุงน้ำดี
นี่ไงอยู่นี่
ถุงน้ำดีตรงไหน
นั่นแหละอยู่ข้างในสุดเลย อยู่ข้างในสุดเลยอ่ะ ผิดฝั่งหรือเปล่า ได้ไม่เป็นไร อ้าวลองดูคืออะไรไม่รู้อะไม่รู้ชื่อแต่อยู่ตรงกลางสุดเลย ลองดู เย้โอเคเป็นไงวันนี้ ก็ได้รู้จักอวัยวะต่างๆกันเนาะพี่ปื้มเนาะแต่ถามว่าเล่นยากไหมเล่นยากมากเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาตั้งอยู่ท่าตรงนะเพื่อนๆเวลาเขาโดนนิดหน่อยเขาก็สั่น แจ๊กโอเควันนี้ก็สนุกมากๆเลย แล้วก็น่ากลัวด้วย
บาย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 สวัสดีครับ
หวาดเสียว bye bye สวัสดีครับ เอาปลุกให้เขาตื่นอีกสักรอบนึงก่อนจากลา ไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่น ตื่นแล้ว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 
หุบปากหุบปาก
หุบปากหุบปาก <laughs> หยุดเลยอ่ะพี่ปื้มทำอ่ะ